Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสัตย์สิทธิภา คุณสายเฟวีแปด คุณเซฮายและคุณนภัสมาก ที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับผมในคลิป Deck Profile กลับมากันอีกแล้วเนาะก็วันนี้ครับกลับมากับหนึ่งที่น้องๆหลายๆคนเรียกร้องมามากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นหลายๆคนที่อ่าเป็นสายหนึ่งที่หลายๆคนชอบมากๆเหมือนกันนะครับนะกับ Link Joker สาย Messiah นะครับโอเคก่อนอื่นครับก่อนจะไปดูการการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกผมการจัด deck การจัด deck ผมถนัดอันนี้เป็นสิ่งที่ผมนำเสนอนะถ้าใครไม่ชอบอะไรใส่ใบไหนเงี้ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวคลิปมันจะยาวอีกนะอ่ะ นะครับระดับแรกก่อนครับส่วนของ trigger จริงๆอ่ะด้วยความที่มันเป็น clan ที่ เป็นเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวมันเป็น clan ที่เป็น force อ่ะนะครับมันก็เลย trigger อ่ะมันก็เลยไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะหลักๆก็จะมีแค่เนี่ยครับคีแปดดอสี่ฮิวสี่ไม่งั้นคีหกดอหกอันเนี้ยคือก็ไปปรับตามใจชอบแล้วกันว่าใครจะใส่เป็นอะไรนะครับคีแปดหรือคีแปดดอสี่หรือคีหกดอหกก็แล้วแต่นะอันนี้คือมันอยู่ที่แล้วแต่คนเล่นจริงๆแล้วแต่ความชอบนะครับสำหรับตรงนี้ มาที่เกรดหนึ่งครับ ในตัวของเกรดหนึ่งเนี่ย จะมีค่อนข้างหลายใบหน่อยนะครับ ใบแรกครับใบนี้สี่ใบอ่ะ มาดูเทคก่อนใบนี้ทำอะไรได้ ใบนี้มี text ใน auto ในช่อง rear guard ถ้า van อ่าถ้า เมื่อคุณ เมื่อคุณนำการ์ดที่ถูกล็อกหรือ อ่าเมื่อการ์ดของคุณถูกล็อกนะครับ unit จะบวก ห้าพัน คือมันจะมีประเภทการ์ดที่ถูกลากลงมาแล้วล็อกอะไรอย่างเงี้ย และตัวต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวนี้ จริงๆจะใส่อย่างละสี่ สี่ สี่นี่แหละตัวนี้บอกว่า Active ในช่อง rear guard อ่าถ้าบนช่อง van ช่อง rear คุณนะครับมีตัวที่ชื่อ Harmonic Messiah นะครับอยู่ อ่าอยู่ หรือถ้ามีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ soul blast หนึ่งล็อกตัวมันเองแล้วก็หงาย dam หนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือเอามาล็อกตัวเองนั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายครับเจ้าตัวนี้นกทิ้งไตเก่านะครับ มี text auto ในช่อง van นะครับเมื่อลงสนามดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำการ์ดใบนั้นเข้ามาในสนามคุณในสภาพถูกล็อกก็คือเนี่ยแหละไอตัวเนี้ยจะเห็นเมื่อเห็นคนอื่นถูกล็อกนะครับหรือว่าลงมาแล้วล็อกจะบวก ห้าพัน และมี text อีก text หนึ่งเป็น active ในช่อง rear guard ครับอ่า once per turn soul blast หนึ่งดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำการ์ดลงมาในช่อง rear guard ในสภาพที่ถูกล็อกเช่นกันนะครับก็นั่นแหละทุกเล่นกับการถูกล็อกหมดนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นเรียกว่าเป็น key หลักสำคัญของชุดมันเลยก็ว่าได้มาที่ตัวของเกรดสองครับโอ้เกรดสองนี่ค่อนข้างจะมีหลายแบบนิดนึง อ่ะเกรดสองครับใบแรกเจ้าใบนี้ ใบนี้ความมากความสามารถคล้ายๆเกรดหนึ่งเลยจะมีในช่อง van ช่อง rear โอ้ไม่ใช่ขออภัยหน้าตาเหมือนกันเฉยๆมี text ในช่อง van ช่อง rear ครับเมื่อโจมตี hit นะครับ counter blast หนึ่งเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบใบใบนั้นในสภาพคว่ำ ถ้า ใบที่เลือกเป็นเกรดสองหรือสูงกว่าจะได้ทำการ soul charge หนึ่งเพราะอย่างที่เห็นเราใช้ soul เยอะครับก็นั่นแหละให้เลือกเอาแล้วกันอย่าให้ฮิตหรือไม่ฮิตนะครับจริงๆตัวนี้สามารถใส่สีได้นะแต่ถ้าใครมีตัวนี้มันจะดูใช้ง่ายนิดนึงเพราะว่าตัวนี้เองก็จะมีความสามารถเหมือนกันนะครับใครไม่มี ที ดี ให้ไปใส่นี่ใครมี ที ดี ก็จะเอา ที ดี มาใส่ก็ได้นะครับเมื่อลงในช่อง rear เมื่อลงสนามครับถ้าจำนวน rear guard ของคุณมากกว่า rear guard ของคู่แข่งอยู่ในบวก สี่พัน และมี text ในช่อง van ช่อง rear ครับเอาไว้ตีฮิตเฉยๆนั่นแหละเมื่อโจมตี hit vanguard soul blast หนึ่งครับแล้วก็เลือก retire อ่า rear guard คู่แข่งหนึ่งใบในสภาพคว่ำแล้วก็ถ้าไม่มีให้ retire เราจั่วหนึ่งนะครับอันนี้คือเอามาเติมมือช่วงต้นเกมเฉยๆคือข้อดีมันมันต่างกันนิดนึงอันเติมสนามไอ้มัน soul charge นะครับแต่ว่าเจ้านี่มันได้เติมมือมันใช้ได้ทั้งคู่ลงเป็น van ได้ทั้งคู่เช่นกันนะครับยังไงก็ดูตามสถานการณ์เอาละกันเนาะ ลงหรือไม่งั้นลงตัวหนึ่งอ่าเอาลงตัวหนึ่งลง van ตัวหนึ่งลง rear ก็ได้เช่นกันนะครับตัวต่อมาครับเจ้าตัวนี้ตัวนี้มีความสามารถคือ active ในช่อง rear guard soul blast หนึ่ง retire มันจั่วการ์ดหนึ่งใบอันนี้คือใช้ในกรณีที่มือจะหมดจริงๆนะครับแล้วก็มี text หนึ่งครับเป็น text auto เมื่อ unit ที่ถูก retire ในช่อง rear guard ครับ counter blast หนึ่งในกรณีที่คู่แข่งจะทำการ call การ์ดบนมือลง guardian ในการต่อสู้ ในการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณทำการโจมตีใน turn นั้นหากไม่ call สองใบพร้อมกันหรือมากกว่าไม่สามารถ call ได้ ซึ่งแน่นอนถ้าจะใช้ text ล่างก็ต้อง soul blast text บนก่อนนะครับเพราะมันจะถูก retire และถ้า unit ถูก retire ช่อง rear guard ปุ๊บมันก็ถึงจะใช้ counter blast หนึ่งถ้า vanguard เราโจมตีได้แค่นั้นเอง นะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เอาเอาเรียกว่ามาช่วย van แล้วกันแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยจั่วในระดับหนึ่งด้วย ตัวต่อมาครับตัวนี้ตัวนี้มีความสามารถบอกว่า auto ในช่อง rear guard เมื่อโจมตี soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำลงช่อง rear guard นะครับแล้วก็ล็อกแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ แค่นั้นเองค่อนข้างง่ายนะตัวนี้นะครับแค่นี้หมดแล้วอันนี้เกรดสองเลยเยอะหน่อยนะ deck นี้มันทั้งหมดเอ่อ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้ตัวเล่นทั้งนั้นนะครับจริงๆอย่างที่บอกครับจริงๆไปลดอันนี้ก็ได้คือมันอย่างนี้ครับคือเกรดหนึ่งอ่ะมันไม่มีอะไรจะใส่แล้วและเกรดสามมันก็ใส่น้อยนะครับ อ่ะเกรดสามครับ Harmonic Messiah แหวกสุดเลยตัวขาวจั๊วอยู่ตัวเดียว Harmonic มี text สอง text ครับมี text auto ในช่อง vanguard เมื่อโจมตีค้นหาการ์ดอ่าหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ในสภาพล็อกสลับกองการ์ดคุณแล้วก็มี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง vanguard อ่า once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีถ้าใน soul คุณมีการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่า counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบนะครับแล้วก็เลือก การ์ดที่ถูกล็อกของใครก็ได้นะครับกี่ใบก็ได้ปลดล็อกการ์ดเหล่านั้นคุณจั่วตามจำนวนการ์ดที่ถูกปลดล็อกนั้นเลือก rear guard แถวหน้าของคุณสองใบบวกใบละหมื่นห้านะครับเอามาทำห้า wave ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวรองของชุดนี้มี text auto ในช่อง van ช่อง rear ใน turn คุณอยู่นี้บวก ห้าพัน จำนวนการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ ของคุณ ทุกๆใบนะครับแล้วก็จะมี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง van ช่อง rear ครับเมื่อ unit นี้โจมตี soul blast หนึ่งคุณสามารถนำการ์ด อ่าจากมือคุณหนึ่งใบเข้าสู่ในภาพล็อกแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งได้นั่นเองนะครับโอเคนะแล้วก็สุดท้ายครับมาในส่วนของตัว trigger เอ้ยขออภัย ไม่ใช่ trigger Imaginary Gift นะครับ gift หนึ่งจริงๆมันใช้แค่สามแล้วก็เตรียมไว้นะครับมันสแปมลงไปแต่มันไม่ได้มีผลก็ใช้ไปหกเหมือนเดิมใช้อย่างละหก หกเหมือนเดิมนะครับผมนะ อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันครับวิธีการเล่นของเจ้า deck นี้นะครับผมอ่ะเอา Neon Messiah มาก่อน Neon Messiah ครับ ก็ตัวที่เอามา ride จริงๆเนี่ยลงช่อง van และค่อนข้างคุ้มเนี่ย ก็น่าจะเป็นไอตัวทิ้งไตเก่าเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าเมื่อลงสนามปุ๊บถ้าในอ่าเติมนำการ์ดไปบนส่วนของคุณลงมาปุ๊บในสภาพคว่ำเลยคือมันก็จะเปิดมาครับเปิดได้อะไรก็เอาไปล็อกทิ้งอ่ะสมมุติเปิดมาเปิดมาปุ๊บอ่ะเป็นตัวนี้เอามาล็อกนะครับเราต้องมันต้องเอามาล็อกก่อนนะครับแล้วก็อ่ะโอเคเป็นตัวนี้ปุ๊บ แค่นี้เองไม่มีอะไรมากแล้วก็จบ turn ถ้าสมมติอ่าเราเริ่มหลังเราก็ตีได้นะครับทีนี้ในช่วงเกรดสองเนี่ยอย่างที่บอกครับคือถ้าเขาไม่มี rear จริงๆอ่ะเน้นจั่วไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าต้นเกมมือมันจะน้อยลงเป็น Deleter ตัวนี้ก็ได้ถ้าไม่มีนะครับแต่ถ้าไอ้นี่จริงๆก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันใช้ตัวนี้ก็ได้นี่นะครับอ่า ใช้ตัว ขออภัยจริงๆจบ turn ตัวนี้มันจะ unlock คืนอ่ะ และทีนี้เราก็ลงตัวนี้มาก็ได้ครับเป็นตัวใหม่ละกันตัวนั้นใช้เห็นใช้บ่อยละ ตัวนี้พอลงมาเสร็จปุ๊บนะครับอ่า ปุ๊บ เมื่อมันต้องโจมตีฮิตก่อนเขาหนึ่งเลือก rear guard คู่แข่งใบบายนะครับแล้วนี่ก็เป็นเกรดสองหรือสูงกว่าคือความใช้ยากของมันคือมันต้องเป็นเกรดสองหรือสูงกว่าแล้วต้นเกมมันไม่มีใครลงเกรดสองหรือสูงกว่านะครับเอาจริงๆก็แอบเชียร์ ride ตัวนี้เถอะได้มือด้วยนะครับชัวร์ๆเสีย soul ใบหนึ่งไม่เป็นไร นะแต่ได้มือมันเรื่องใหญ่กว่าอ่ะเป็นตัวนี้ก็ตัวนี้นะครับอ่ะเสร็จปุ๊บทีนี้อาจจะ วางสนามสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับเอ่อ วางเป็นใบไหนดีวะ วางเป็นพวกอย่างนี้ก็ได้ครับคือจริงๆจะวางจะลงหรือไม่ลงก็ได้ถ้าจะลงก็ลงครับถ้าไม่ลงก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าจริงๆเก็บไว้เล่นปลายเกมก็ได้ครับต้นเกมยังพอรับแดมมาใช้งานได้นะครับอาจจะลงเป็นแค่นี้แล้วก็โจมตีไปนะครับนะโจมตีอะไรก็ว่าไปพอขึ้นในช่วงของเกรดสามครับเราสามารถ ride เป็น Harmonic Messiah ไปเลยก็ได้นะครับพอ ride เป็น Harmonic Messiah ไปเลยอย่างเงี้ย แนะนำก็คือมีคำแนะนำนิดนึงก็คือว่าเวลามันโจมตีเนี่ยมันจะเปิดการ์ดจาก top deck เนี่ยค้นหาเอ้ย ขออภัยมันบอกให้ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณแล้วก็นำลงในสภาพถูกล็อกเลยนะครับแล้วก็สลับกองการ์ดคือ มันสามารถหาตัวเล่นได้อยู่แล้วพอมันหาตัวเล่นได้เสร็จปุ๊บอะแนะนำว่าให้เหลือแถวหลังเนี่ยจริงๆแนะนำว่าให้เหลืออย่างเงี้ยทิ้งไว้ช่องหนึ่งเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยก็ให้เป็นเกรดสองอะไรไปยืนก็ได้และทีนี้มันมีกรณีถ้ากลัวรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวพี่ผมกลัวมันตีไม่เข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราจะวาง gift ครับเอ่อถ้าวาง gift สองมันได้คือ deck เนี้ยมันวางได้ทั้งสอง gift ถ้าวาง gift สอง deck นี้ก็จะดูกดดันดีเพราะว่าในช่วงปลายเกมก็จะดูห้า wave แล้วก็จะตีสองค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 ีไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้า เอ่อเรียกว่าไงดีอะถ้าเรียกว่า ถ้าวาง gift หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีพลังค่อนข้างดีเหมือนกันเพราะว่าช่วงต้นเกมพลัง deck นี้ก็จะเบาบางพอสมควรมันจะมีเลนหนึ่งอย่างเงี้ยที่เราบอกว่าให้เราเหลือช่องเนี่ยเลนหนึ่งมันจะบางมากๆถ้าเราวางเป็น force หนึ่งเนี่ยนะครับมันก็เอาตัว เก้าพัน อ่ะลงไปยืนเหยียบทิ้งไว้ก่อนได้พอมันไปยืนเหยียบอย่างเงี้ยโอกาสตีฮิตมันสูงกว่าถ้าเราเอาสองคีอย่างเงี้ยมันไปโอกาสตีฮิตมันต่ำนะครับผมอาจจะยืนอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ไว้เลยก็ได้นะครับโอกาสตีฮิตด้วยพลังสูงมันมากกว่าสองคีนะครับตีต่ำและสองคีสองตีต่ำและสองคีคือเขากาดแน่ๆแหละโอเคมันอาจจะสนามมันอาจจะดูสภาพสนามเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็เริ่มตีจะเอา van ไปเริ่มก่อนก็ได้หรือยังไงก็ได้นะครับถ้าเอา van ตีก่อนปุ๊บมันเทคมันลุกมันยังใช้ไม่ได้นะมันก็เอา van โจมตีไปครับแล้วก็ค้นหาทีนี้เราก็ค้นหาพวก unit ที่เป็นตัวเล่นหรืออะไรก็ตามครับมา set board เตรียมรอเอาไว้ก็ได้ นะครับพอมันมา set board ไม่เซตหย่อนะนะครับให้ set board ทิ้งไว้ก่อน พอ set board เสร็จปุ๊บ อาจจะลงอ่ะเป็นนี้ก็ได้ลงมาปุ๊บแล้วมันก็ล็อกล็อกใบนี้ทิ้งไปก่อน ล็อกทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว turn หน้าเผื่อมันจะมีตัวลงมาใช้หรืออะไรอีกก็ตามนะครับ แล้วก็นั่นแหละว่าไปแล้วที่เหลือโยนได้ trigger โยนข้างโยนข้างตีอะไรก็ว่าไปนะครับจบ turn unlock นะครับโอเค ก็ทีนี้ถ้าจริงๆอ่ะ deck เนี้ยมันจะมีข้อเสียอยู่เรื่องนึงหลักๆก็คือมันจำเป็นต้อง ride ใหม่นะครับซึ่งถ้า ride ใหม่จริงก็ใช้ gift เอาไปโยนในช่อง rear เหมือนเดิม van มัน van มัน rear มันตีเยอะกว่าแล้วกันเรียกงี้แล้วกันนะครับ rear มันทำ wave ได้มากกว่า van มันเฉยๆทีนี้ ในพอเข้ามาถึงตรงเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยก่อนหน้านี้เราจะเสพ ก็ได้เสพทิ้งไปหมดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆเราต้องการ tech unit ที่ประมาณว่า ตีแล้วก็โดดลงมาได้นะซึ่ง พอโดดลงมาปุ๊บอะมันต้องอยู่ในสภาพล็อกด้วยนะครับ อ่าหรือจะวางอ่ะสมมติวางทิ้งไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าบางตัวมันเหยียบหัวคอมได้นะครับปุ๊บโอเคอ่ะมันอาจจะต้องเหลือช่องช่องไว้ช่องนึงช่องไหนก็ได้อ่ะให้เหลือไว้ช่องหนึ่งนะครับแล้วก็หลักๆให้เรามีสองตัวนี้นะครับอยู่จริงๆจะมาเซตเตรียมไว้ก่อนแล้วค่อยเล่นก็ได้ดันขึ้นไปเล่นก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้ครับวิธีการก็คือมีสองตัวนี้สองตัวนี้จะมีความสามารถต่างกันนิดนึงอันนี้คือเปิด top deck ไอ้ตัวเนี้ยคือตัวที่ call จากมือนะครับผมแต่ว่ามันจะได้มือคืนทั้งคู่นะครับก็เอ่อเป็นตัวไหนดีเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นเกรดสามเสร็จปุ๊บ พอเป็นตัวนี้อาจจะเอาข้างนี้โจมตีไปก่อนก็ได้นะครับปุ๊บปุ๊บนะครับตีอย่างนี้พอโจมตีไปนะครับอ่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วก็เอาตัวเนี้ย โจมตีนะครับอาจจะไม่ boost จริงๆไม่ต้อง boost ก็ได้นะวางตั้งไว้ทั้งคู่เลยก็ได้นะครับนะ พอตีปุ๊บนะครับเจ้าตัวเนี้ยมันบอกเทคว่าเมื่อ unit โจมตีสามารถ soul blast หนึ่งคุณหาเอาการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ call ลง rear guard คุณในสภาพที่ถูกล็อกได้ถ้าทำจั่วการ์ดหนึ่งใบก็คือใช้ครับ soul blast หนึ่งอ่ะอันนี้เรามี soul สองใบเรา soul เกรดสองทีก็ได้ soul blast หนึ่งเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เลือกเกรดสองหนึ่งใบลงมา อ่ะเลือกเกรดสองหนึ่งใบเลือกตัวอะไรล่ะทีนี้จริงๆเลือกตัวอะไรก็ได้ครับที่มันตีเข้าอาจจะเลือกเป็นตัวเกรดสามในตัวมันเองก็ได้ลงมาปุ๊บแล้วมันจะทำการล็อกใส่อย่างนี้นะครับพอล็อกใส่เสร็จปุ๊บอ่ะมันก็จะตี มันก็จะอ่าจบการโจมตีตรงนี้ไปนะครับพอจบการโจมตีตรงนี้เสร็จปุ๊บไอ้นี่เห็นล็อกไอ้นี่ก็จะบวก ห้าพัน นะครับเพราะว่ามันตัวมันมีพลังอยู่แล้วแล้วเสร็จปุ๊บเอา van ตีครับ van จะค่อนข้างตีต่ำถ้ามันไม่ได้ ride บ่อยๆ van มันจะตีแค่สิบสามเองนะครับพออ่าเมื่อตัว Messiah นะครับผมเมื่ออยู่ในโจมตีมันก็จะค้นหาการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ดก็เปิดเลยครับเปิดมาปุ๊บ หาใบอะไรก็ได้ครับที่เราต้องการจะ อ่ามาใช้ นะครับผมต้องการนำมาใช้คือจริงๆตรงเนี้ยหลักๆอ่ะก็อยากให้เอาตัวที่มันตีเข้าเข้ามานั่นแหละนะครับมันก็จะได้แบบมีตัวป้องกันหรืออะไรอย่างนี้อ่ะอาจจะเอาตัวเนี้ยโดดลงมา ปุ๊บโดดทับหัวแล้วก็ล็อก อ่ะเป็นนี้ก็ได้ครับล็อก เพราะมันให้โดดลงมาล็อกนะครับแล้วก็สับกองและเสร็จปุ๊บนะครับพอ โจมตีนะครับแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard เราโจมตีแล้วเขาหนึ่งทิ้งมือหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่า unlock สองตัว ออกมาพอ unlock ปุ๊บมันจะกลับมาอยู่ในสภาพของ stand แล้วก็ตีได้ใหม่จริงๆเนี่ยเวลาตัวที่มันทำการ unlock เนี่ยนะครับมันจะได้จั่วตามจำนวนตัวที่ unlock ด้วยซึ่งเอาจริงๆเราสามารถ ใช้เทคอย่างเจ้าตัวเนี้ย soul blast หนึ่งแล้วก็เปิด top deck แล้วก็เอาลงหลังอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วเวลา unlock เนี่ยมันจะ unlock แบบปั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 บมาสามตัวหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ ก็แล้วแต่วิธีการเล่นของแต่ละคนกันไปแล้วกันนะพอเสร็จปุ๊บก็เทคพวกนี้มันเมื่อโจมตีอ่ะมันก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับมันก็ตีไปอ่าอาจจะเอาข้างนี้ตีไปเพราะข้างนี้มันไม่มี shield นะครับจะ boost ก็ boost ไปเลยก็ได้ตอนนี้แล้วก็เอาข้างนี้ตีนะครับแล้วก็ soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใช่ไหมตัวนี้ทิ้งมือคือเทคแม่งใกล้ๆกันหมดเลยทิ้งมือหนึ่งนะครับแล้วก็ เปิด การ์ดจาก top deck call ลงมาหนึ่งใบทำการล็อกนะครับจริงๆมันก็ดูได้แหละว่าเป็นเกรดอะไรก็ถ้าเป็นเกรดสองก็ล็อกลงนี่ถ้าเป็นเกรดหนึ่งก็ล็อกลงหลังนะครับแล้วก็จั่วคืนมือหนึ่งเนาะซึ่งมันก็ค่อนข้างง่ายดีนะครับนะแค่นั้นเองก็เปิดปุ๊บสมมุติว่าเปิดมาเจอเป็น เกรดหนึ่งอ่ะขออนุญาตหาเกรดหนึ่งก่อน เจอเจอเป็นเกรดหนึ่งใบนี้ก็ลงมาล็อกไว้นี่ก็ได้สนามจะได้เต็มคือ หลักๆอะครับ deck เนี้ย มันจะเล่นท่ามันจะอยู่ประมาณแค่นี้แหละมันจะไม่ได้แบบมีท่าอะไรที่มันดูหวือหวาเหมือนเมื่อก่อนที่ตีล็อก unlock ล็อก unlock มันแทบไม่ล็อกเขาเลยมันล็อกตัวเองแล้วก็เล่นกับ wave นะครับนะพอมันตีอย่างพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับผมเอ่อ deck มันเนี่ยจะมีอยู่สอง point หลักๆนะครับ point แรกก็คือตัวมันเองเติมสนามได้ค่อนข้างโอเคเพราะว่าตัว Messiah เองมันเติมสนามเปาะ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 ได้อยู่แล้วแค่นี้แป๊บเดียวสนามเต็มนะครับแล้วก็ เอ่อเรียกว่าไงดีอะ มันเปลี่ยนมือบ่อยพอสมควรมันจะเห็นว่าเทคจั่วมันค่อนข้างเยอะแต่มันจะมีข้อเสียหายอยู่ต้นเกมนิดนึงคือต้นเกมเนี่ยอาจจะต้องแบบว่า มันเหมือนเอามือเราไปเอามือเราจากการเอามือลงลง rear เอามือเราไปทิ้งเพื่อ trade ตัวลง rear แค่นั้นเองนะครับนะแล้วก็ตีและข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือเจ้า deck นี้มันต้อง ride บ่อยพอสมควรเนาะนะครับประมาณนี้ครับผมนะลูกเล่น deck นี้ถ้าเราผิดพลาดหรือขาดยังไงไปต้องขออภัยด้วยก็หลักๆนะครับก็ถือว่าเป็น deck หนึ่งที่เป็น force ที่ทำ wave ได้นะครับนะนานๆเอ่อเป็น clan ได้เป็นอันแรกๆที่เห็น force มานั่งทำ wave ให้เราดูนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้คลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจอย่างเช่นเคยครับผม VFT ไปดับ Channel วันนี้ไปละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ